สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องสไตล์การเทรด สาม แบบนะครับ ว่าแบบไหนเหมาะกับเพื่อนๆนะครับอ่ะเริ่มที่ Scalp นะครับ Scalping เพื่อนๆต้องมีเวลาอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยๆนะ หนึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับสำหรับการ Scalp นะครับสำหรับ Day Trade ล่ะ ผมแนะนำนะครับ สาม ชั่วโมงต่อวัน ถ้าเพื่อนๆ Day Trade นะครับสำหรับ Swing Trade ล่ะอืมเพื่อนๆต้องมีเวลาในการดูจอนะครับ ดูเช็ค position นะครับ สองถึงสาม ครั้งต่อวัน โอเคไหม ส่วน day trade เนี่ย อ่ะ ต่ำๆนะครับ สาม ชั่วโมงต่อวัน scalp หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง scalp นะครับ scalp ใช้ ใช้ทุนเยอะครับ scalp เนี่ย เพื่อนๆต้องเล่นกับการเข้าออกโดยที่เสี่ยงน้อยมากๆ scalp เนี่ย ทุนเยอะนะครับ เพื่อนๆต้องเสี่ยงน้อยมากๆนะครับ ต่อหนึ่งออเดอร์ เพราะว่าการเข้า position เราเนี่ยค่อนข้างถี่นะครับ scalp เข้ายังไง position อาจจะเข้านี่นะครับ เข้านี่ ออกนี่นะครับ เข้านี่ ออกนี่ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะนึกออกไหมเนี่ย scalp นะครับ ทุนเยอะ เสี่ยงมากๆนะครับ อ่ะ day trade ล่ะ ปึ๊บ ทุนกลาง เสี่ยงกลางนะครับ อ่ะ หมายถึงอะไรครับพี่เสี่ยงน้อย เสี่ยงกลาง น้อยผมหมายถึง นี่นะครับคำว่าน้อยของผมนะ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ อืม หลายหลายคนอาจจะเสี่ยงมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็แนะนำจากผมเนี่ยว่าไม่ควร นี่นะครับสำหรับ scalp นะ เสี่ยงน้อยนะครับ เพราะเราเข้า position บ่อยนะครับ เราเทรดบ่อยมากๆ ไม่เหมาะกับคนใจร้อนนะครับ ใจร้อนเนี่ยจะตายเพราะ scalp มาเยอะนะครับ เพราะว่าเทรดแล้วต้องการเอาคืน <laughs> อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ scalp น้อยคนครับที่จะเทรด scalp แล้วทำเงินได้สม่ำเสมอนะครับ เพราะมันเล่นกับจิตใจครับ <laughs> อืม ส่วน day trade นะครับ เสี่ยง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต โอเคไหม อ่า ส่วน swing trade ทุนกลางเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะเสี่ยง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ อืม สามารถนะครับอ่ะเอาเป็น หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า มันจะเยอะเกินไปนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุนกลางเนี่ยเราสามารถเสี่ยงได้ มากกว่าเดิมนะครับ เมื่อเรา swing trade เพราะอะไร เพราะว่านะครับ swing trade เนี่ยกว่าหนึ่ง position จะปิดนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว นานนะครับ สามถึงสี่ วัน บางทีเป็นอาทิตย์นะครับ อ่าบางทีถือ position อย่างเงี้ย ห้าวันเนี่ยเพื่อนๆทนถือได้ไหมครับ ทน ถ้าเป็นคนนิสัยที่ไม่ค่อย รับได้กับการถือกำไรนานๆนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น day trade นะครับ ถ้าอยากเข้าแล้วออกไว แป๊บเดียวออกเข้าปุ๊บเก็บกำไรมา scalp นะครับ อ่าแล้วสามอันนี้มันแตกต่างกันยังไงหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมง สองสามครั้งต่อวัน เดี๋ยวผมจะมาเทรดให้ดูนะครับสามแบบเลย โอเคไหม ปึ๊บ เริ่มจาก scalp นะครับ scalp เนี่ย อืม scalp time frame นะครับ ที่เพื่อนๆต้องเทรดนะ หนึ่งถึง สาม เอ็ม นะครับ อ่าอันนี้คือ scalp นะครับอ่ะเราจะมาเริ่มจาก scalp เลย โอเคไหมเดี๋ยวเราไปที่ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ของทองนะ กราฟทองนะครับ หนึ่ง เอ็ม แล้วเราจะไปที่ random bar นะครับ ปึ๊บ random bar นะ มับเขาให้นะครับ เรามาโผล่ที่ วันจันทร์นะครับ สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวเราจะเลื่อนไป วันจันทร์ สิบเอ็ด สิงหา เราจะไป เทรดเวลาไหนดี เพื่อนๆเลิกงานใช่ไหมครับ มีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะเอาสองทุ่มนะครับ สองทุ่มเทรดขั้นต่ำนะครับ ถึง สามทุ่ม โอเคไหม ปึ๊บ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะ time lapse นะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ อ่ะโอเค อ่าหวังว่า time lapse แล้วมันจะเร็วขึ้นนะ โอเค เรามีสาม win นะครับตรงนี้อ่ะ อย่างที่บอกนะผมไม่รู้มาก่อนนะว่ามันมาโผล่ไหนนะครับ ผมกด random bar มานะ อันนี้อยู่ที่สไตล์การเทรดของเพื่อนๆนะครับอ่ะอย่างตอนนี้เรามีสาม win เรา win ที่ หนึ่ง อาร์ นะครับอ่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะ โดยประมาณ อันนี้คือตัวอย่างของ scalp นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่ง อาร์ โดยประมาณนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับสองทุ่มสองทุ่มอยู่นี่นะครับปึ๊บ ถึง position สุดท้ายนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้นเกือบหนึ่งชั่วโมงครับห้าสิบห้านาที ถามว่าใช้ความใจเย็นไหม ใช้ความใจเย็นครับ เราไม่สามารถเทรดสุ่มสี่สุ่มห้าได้เหมือนกันนะ ใช้ความใจเย็นทุกสไตล์นะครับ การเทรดทุกสไตล์ใช้ความใจเย็นนะครับอ่ะ อย่างเนี้ย สาม อาร์ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สาม อาร์ scalp โอเคไหม อ่ะ เราจะไป day trade นะครับ day trade ขั้นต่ำ ปึ๊บ อ่ะ day trade time frame นะครับ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะ ถ้าเพื่อนๆจะ day trade นะครับ แล้วต้องมีเวลาขั้นต่ำนะครับ สาม ชั่วโมง อย่างที่ผมบอก ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเราจะเก็บ R ได้มากกว่านะครับ อืม มากกว่า หนึ่ง โอเคไหม R เราจะมากกว่า หนึ่ง นะครับ อาจจะ หนึ่งจุดห้า สอง เป็นได้นะครับ อ่ะ โอเค เราจะต่อเลยไหมครับ หรือว่าเราจะสุ่มใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อไปที่ ห้า เอ็ม โอเค replay random bar อีกรอบนะครับ ปึ๊บ นะครับ โอเคไหม เรามาอยู่ที่ อ่ะ หกโมงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเทรด หกโมง สามชั่วโมง ก็คือ หก ถึง สามทุ่ม day trade นะ โอเคไหม ข้อดีคืออะไร หนึ่ง เทรน ดูง่ายกว่า อืม นี่นะครับ ข้อดีของ day trade นะ เทรนดูง่ายกว่า win rate สูงกว่า แล้วก็โดน stop loss ยากกว่า โอเคไหม โอเค มา เดี๋ยว time lapse นะครับ Oh my god โอเค มันเกินสามทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมพลาด position ตรงนี้นะ ผมกลัวตรงนี้นะครับ อืม ก็เลยพลาดหนึ่ง หนึ่ง win นะครับ โอเค กะว่าจะเข้าแล้วแหละทีแรกนะครับ แต่ว่า เห็นตรงนี้นะครับ volume เยอะ แล้วมันเป็น hammer นะครับ ก็เลยมันน่ากลัว ก็เลยออก position นี้นะครับ แล้วเราก็มา trade reversal อ่ะ เห็นได้ว่า สอง win นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บนะ อ่ะ เริ่มจากหกโมงนะ ปึ๊บ หกโมงถึงสามทุ่มตรงนี้นะครับ สามชั่วโมงพอดีนะ อืม เอาจริงๆเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เทรด position นี้นะครับ อ่ะ อาจจะไม่ได้เทรด position นี้ โอเคไหม แต่ถามว่าอ่ะเพื่อนๆสามารถเก็บ R ยังไงนะครับ เห็นได้ว่าโอกาสที่เราจะออก position เนี่ยน้อยนะครับแล้วถ้าเพื่อน manage position ดีๆเนี่ย ถามว่าเก็บได้เยอะไหม อืม ก็นะครับ <laughs> ก็เกือบ สี่ อาร์ นะครับ ถ้าเพื่อน manage ดีๆนะ แบบเห็น volume ออกก็ออกประมาณนี้นะครับ เลื่อน stop loss อะไรก็ว่าไปนะครับ สารพัดวิธีการ manage position นะครับ แต่ต้องมีเวลาขั้นต่ำนะครับ อย่างที่บอกขั้นต่ำสามชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกัดเวลา สาม ชั่วโมงตัวเองเนี่ยอาจจะพลาดตรงนี้นะครับ จะได้แค่หนึ่ง win นะ โอเค สาม ชั่วโมง ถ้าเก็บ win ดีๆ ก็ได้หลาย R เหมือนกันนะครับ โอเค เราไปกันที่ swing trade ครับทีนี้ โอเคไหม swing trade เนี่ย time frame นะครับหนึ่งเนี่ยอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ผม ผมอยากอย่างนี้มากกว่าครับ โอเค อืม นี่นะครับ swing trade ที่ผมแนะนำนะ สี่ เอช ถึง หนึ่ง วันนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วเราจะ random เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ โอเคไหม มาโผล่ไหนไม่รู้นะครับ ข้อดีของ swing trade คืออะไรหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของ swing trade นะ อืม มาเรามาดูกันว่า เราเจออะไรตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยว time lapse อีกรอบนึงนะอ่ะนะครับอืมถ้าผมนะเนี่ยเปลี่ยนมันมันได้เลยดูไว้อย่างไรไม่ต้องตั้งแบบอะไรเลยนะผมผมจะเซตตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ใช่ไหม stop ก็อืมนะครับสามารถให้บอกนะครับเราจะที่สองอันครับเราที่เราสองอันมาสวิงจาก position จากตรงนี้นะมาตรงนี้โอเคไหมปึ๊บอ่ะดูกันอืมที่ไม่ควรเนี่ยไปเราไปเราไปหาตรงนี้ไม่ต้องดูโอเคไหมอันนี้ที่สามดูว่ามันจะกี่วันกว่าเราจะเข้า position โอเคไหมครับอืมโอเคถ้าผมนะตอนนี้ผมต้องดูแบบไม่ดูบ่อยมากกว่าสองสามครั้งหน่อยนะครับอืมถ้าผมเจอนี้ผมอาจจะนะเข้าเลยหรือถ้าอาจจะรอราคาหน่อยนะครับสวิงมาที่ position นี้นะครับไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับโอเคไหมไปโอเคถามว่าใช้คลิปตัดนะครับคลิปตัด <laughs> ถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลานะครับก็น่าเยอะเลยนะเดี๋ยว position นี้เราเหมือนจะแพ้นะครับเราจะเบรกนะเสร็จรอบนึงนะครับ swing trade เนี่ยใช้การ manage position เนี่ยเพื่อนๆต้องเป็นนิดนึงนะครับกับการ manage position ให้มันอืมไม่ควรจริงๆไม่ควร set target นะครับควรจะปล่อยไหลนะครับเพราะ swing เนี่ยเราเล่นกับเทรนใหญ่เทรนใหญ่เนี่ยไปได้ไม่รู้จบนะครับนึกออกไหมไปได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีแบบอ่ะหน่อยนึงนะครับแต่มันไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้คือเทรนใหญ่นะเหมาะกับสไตล์เพื่อนๆหรือเปล่าครับอ่ะเห็นไหมเราเซตก็จริงนะครับแต่เราจะเซตเพื่อที่เราจะ manage position มันถึงต้องใช้เวลาดูนะครับก่อนเราจะเข้าถ้าเราเข้าแล้วออกนะครับเราก็จะเสียเสียเปรียบ target มากเลยครับโอเคไหมอ่ะอย่างผมนะ position นี้อาจจะแพ้นะครับผมเซตใหม่โอเคไหม โอเค uptrend ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราไม่สามารถหยุดยั้งเทรนนี้ได้ <laughs> โอเค เราแพ้สองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอ่าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่ตัด target นะครับ เลื่อน stop loss ไป ยังไม่มีจุดสวิงเลื่อน stop loss ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ R มันก็จะเยอะนะครับ อันนี้คือข้อข้อของ swing trade นะ เราจะเทรดทีนึงเนี่ย หลาย R และใช้เวลานานนะครับ ส่วนข้อเสียคือ เวลาเพื่อนๆถืออย่างเงี้ย สมมติเพื่อนๆเลื่อน stop loss ใช่ไหม มันอาจจะมับ มับเขาให้ แล้วก็ปุ้ม นึกออกไหมครับ นี่คือ swing trade นะครับ อืม แพ้กระจุยกระจายนะครับ ชนะหนึ่งแพ้สอง <laughs> ถ้า manage ดีๆก็ได้อยู่นะครับ อืม โอเคไหมเนี่ยครับสามสไตล์เพื่อนๆเหมาะกับแบบไหน ดูว่าดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเราเริ่มจาก ผมไม่แน่ใจเราเริ่มจากประมาณนี้ไหมครับ ประมาณต้นเทรนนะปึ๊บ เรามา set limit ตรงนี้นะครับปึ๊บ เรา stop นิดหน่อย ปึ๊บ เราใช้เวลาจาก position นี้ ไปจนสุดเนี่ย สิบสามวันครับเพื่อนๆสิบสามวัน อืม ก็จะเห็นได้ว่า ค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วเราต้องดู อย่างน้อยๆนะครับ สองถึงสาม ครั้งต่อวันว่า position เราเนี่ยมันโอเคไหม แล้วเราต้องใช้ความ ใจแข็งขั้นสุดนะครับ วงเล็บว่าขั้นสุด ในการที่เราจะไม่ตัดเอา profit นะครับ อืม โอเคไหม แล้วเพื่อนๆต้องทุนเยอะนิดนึงนะครับอ่ะลืมบอกนะครับ ทุนเยอะหมายความว่าไง หมายความว่าเพื่อนๆควรเทรดอย่างน้อยเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะ อืม อย่างน้อยๆนะครับ ศูนย์จุดสี่ จุดศูนย์สี่ นะครับหลอดเพราะอะไรทำไมถึงต้องเทรดอย่างนี้ครับพี่ ทำไมผมเทรดจุดศูนย์หนึ่ง swing trade ไม่ดีเหรอ ไม่ดีนะครับอ่ะเพราะอะไรหนึ่งเลย จอลบนะครับหนึ่ง เข้าตรงนี้นะปึ๊บหนึ่งเลย เราอาจจะตัดตรงนี้นะครับ อ่ะนึกออกไหมเพื่อนๆ อาจจะตรงนี้อืม ปึ๊บปล่อยไหลไปนะครับปล่อยไหลแล้วเลื่อน stop มันจะเล่นได้หลากหลายนะครับถ้าเพื่อนๆเข้า หลอตที่มันสามารถมี space ให้เราเล่นนึกออกไหมครับเพื่อนๆอาจจะตัดครึ่งตรงนี้อ่ะ อาจจะตัดหนึ่งสองสามตรงนี้นะครับอืมแล้วปล่อยไหลอืมปล่อยไหลไปปล่อยไหลไปปึ๊บอันนี้อาจจะเลื่อน stop loss ปึ๊บ แล้วตัดตรงนี้อีก อืม อ่าเหลือถือไว้หน่อยนึงถือยาวๆ stop ประมาณตรงนี้อ่านึกออกไหม เราก็ถือไปถือถือจนกว่าเราจะ stop out นะครับ อืมถือไปได้อีกไกลเลย เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าเทรนด์ใหญ่เนี่ยแม่งไปได้ไม่รู้จบแล้วมันไปได้เรื่อยๆเลยนี่ข้อดีของ swing trade นะเรายังถืออยู่นะเห็นไหมครับ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับจากนี่ไปนี่สี่สิบวันนะครับหนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน ไหวหรือเปล่านะครับ อืมอ่ะ stop loss นี้ยังอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากตัดก็ตัดตรงนี้นะครับเห็นได้ว่า โคตร อัตรากำไรโคตรเยอะนะครับ แต่ใช้ความใจแข็ง แล้วก็ใช้ความใช้ประสบการณ์นะครับ ในการดูเทรนด์ดูอะไรนะครับ ถามว่ามือใหม่ swing trade ได้ไหมได้นะ แต่จะแต่จะใช้ประสิทธิภาพของของการ swing trade ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มือใหม่หลายคนอาจจะตัดตรงนี้นะครับ สอง อาร์ อ่า แล้วดูสิ่งที่ swing trade สามารถทำได้ครับอ่ะสิ่งนี้ scalp ทำไม่ได้นะครับ สิ่งนี้ day trade ทำไม่ได้นะครับ เพราะวันต่อไปถ้าสมมติ day trade นะ วันต่อไปเทรนด์เปลี่ยนใช่ไหมอันนี้เราเล่นกับเทรนด์ใหญ่นะครับ move นี้ใช้เวลา หนึ่ง เดือน สิบ วัน ถ้าเพื่อนๆ swing trade manage position ไม่เป็นตัดตรงนี้จบนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นคนที่เทรดแล้วไม่มีกำไรนะครับ แต่ <laughs> ถ้า manage เป็นหน่อยอ่าเลื่อน stop loss ปึ๊บเลื่อน stop loss มา swing high ตรงนี้ปึ๊บรออ่ารอรอจนกว่าจะทำ high รอบนึง ไม่ทำ high ปุ๊บตัดออกเรียบร้อยนะครับอ่ะก็ได้แค่นี้ แต่ถ้าเป็นหน่อยจะเลื่อนมานี้นะครับ manage เหมือนที่ผมบอกตัดครึ่งตัดนู่นตัดนี่นะครับ swing trade เนี่ยต้องน่าใช้ประสบการณ์นะ อืมก็นะครับนี่คือ สาม สไตล์การเทรดนะครับ ถ้า อย่างที่บอกครับ อันไหนเหมาะกับเพื่อนๆก็ตามนั้นนะครับ เอาที่เหมาะกับตัวเองนะ ลองไปเรื่อยๆครับ ลองจนกว่าเราจะรู้ว่าเราชอบอะไรนะชอบ swing trade ไม่มีเวลาฝึกการถือ position นะครับสำคัญมาก ฝึกในเรื่องการออกไม่ใช่การเข้านะครับ โอเคไหมอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เทรดให้ดู สาม สไตล์ สาม แบบการเทรดนะครับ สไตล์ของเพื่อนๆเป็นแบบไหน คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กด sub นะครับ กดทุกอย่าง เพื่อนๆชอบการเทรดแบบไหนบอกผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม